ผมแมงทับภู ชาแนล นะฮะ ตอนนี้เราก็ติดอ่าบ้านแอดชัยก็ติดผนังแล้วนะฮะ เริ่มติดผนังแล้วนะฮะเนาะ อ่าเรามาชมกันเลยนะครับผมอ่าช่างตั้มกับ ลุงหว่างก็กำลังนะครับ ประกบนะครับอ่าประกบนะฮะ อ่ามีหลายช่องมาให้กำลังใจเลยนะฮะ นี่นะฮะ
ยิงแล้วนะคะยิงแล้ว
ยิงแล้วนะฮะ นี่นะฮะ
ยิงฟ้าแล้ว
ยิงไปข้างซ้ายข้างขวานะ เอฟ ซี เลี้ยงเข้าไปเลี้ยงเข้าไปทะลุดูด้านนะผม
ฮะ
ฮะ
เอาผสมปูนเลยไหมวะ
นั่นมันบอมหรืออะไร
โอ้ยกินข้าวแล้วก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตัว ผู้นั้นได้เฮ็ดผู้นั้นได้กินเพิ่นบ่เฮ็ดเด้
อืม
ให้นอนเว้นจักสองสาม
ชมคุณบ้านหน้าลูกแมงได้เบอร์ลุงหวางแม่ขอจีบ
In love หรือเปล่าแมงทับพลูพี่แพรวาถาม
ลุงหวางหน่อยเด้อ ครับอ่านะครับลุงหวาง มีคนมาจีบนะขอเบอร์ไปนะโทรไปจีบ
ครับนะคะเขาบอกพี่แพรวา
อ่า อ่ะ จีบได้เลยลุงหวางอ่า
บ่ได้ครับผมกินข้าวแล้วก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
คุณปรารถนาใช่ใช่คุณอัมภัยคุณโมบายนะสวัสดีค่ะคุณอัมภัยนะฮะ
บ่
คุณโพสวัสดีค่ะนะฮะคุณปรารถนาอะไรก็เก็บไว้อะไรไม่ดีก็ไปทิ้งไปคิดดีแล้วทำเอาไว้
เอาผู้ใดพนักงานขุดหลุมโถส้วมนะครับ ขุดให้มันแล้วนะครับผมจะได้เอาไปใส่มันบ่เกะกะครับ
นะสายลุงพลมีคนจิตใจเป็นธรรมนะฮะ
เอาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานครับกินข้าวแล้วนะครับเด้อ โอ้
ปักแปรแวะแวะยุคน
โอ้โอ้เฮ็ดงาน
อ๋อนะฮะคึกคืนดีมากนะ เอฟ ซี
โอ้แต่มันเป็นรองสมัครยงหัวหน้า
อืมนะฮะ
ดอกง่ายดอกง่าย ก็จะเล็กปานนั้นปานนั้นหลายเปลืองปูนบัดปูนมาสามสองเป็นสิบ่พอ
ลุงหว่างโสดนะครับผมโสดโสดนะฮะเอฟซี
ทำกันเองได้ก็ดีเนาะไม่ต้องเปลืองค่าช่างนะคะ
เออเออคนซ้ายแล้วคนคนซ้ายแล้ว เมื่อย เมื่อกี้คอยให้เวลาพวกเจ้าพักผ่อนเดี๋ยวดิ กระซามลุงอะเนาะ
ซ้อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากเธอ
คุณละไมโอ้ <laughs> นะฮะก็ติดก่อนวัดก่อนนะ เอฟ ซี เริ่มแรกก็ต้องวัดก่อนนะฮะเพื่อที่จะอ่ามันตรงกันเนาะ ใช่ไหมต้องวัดก่อนอันดับแรก
ใช่
อ่านะฮะคุณว่านี่ราศีแมง อ่านะครับไม่ได้เป็นอะไรเนาะ เออ
โอ้ย
มาแล้วนะ
ไม่ไม่ชนไปเลยล่ะ
พร้อมทำงานครับ
พร้อมทำงานนะทำ
ครับผม
ไปกินข้าวที่ไหนมา
อ๋อ
กินข้าวน้ำปลาโซมาครับ
อ่ากินข้าวร้านปซอนะ
ดังแล้วแยกวง
ครับผม
ไปกินข้าวกับเพื่อนกับฝูง
ครับไปกินคนเดียวครับ
อ่าอ่า
แล้วก็บ่แม่นเงินข่อยบ่
ครับผม ร้อนจังเลยตรงนี้
ร้อนนะฮะ
ปึ๊บนะคะ
ผู้ดับแล้วบ่พวกเจ้า
ปักแปรคุณงานนะคะวันนี้
เอาโน่เฮ็ดนะโน่อย่ายืน
ต้องหัวสนอนะ
ใช้เสียงดังนะคะเสียงเสียง
คุณก็รอ มามานะฮะอ่า ก็ให้ลูกค้าผมนะฮะ
เจ้าไปหาอิฐบล็อกมาโหลดตอนนั้นน่ะข้ามปิดเลยมันก็บ่ได้ยิ่งผนังเติม
อ่า
อิฐบล็อกมา
เอามาวางเรียงเลย
เออ อิฐบล็อกมาเออแล้วก็
ประมาณไหนประมาณ
เจ้าลองเบิ้งเจ้าลองวัดให้มันเสมอกันตัวหัวหน้า
เอาซ้ำนี่บ่
คุณ จี เอฟ จี นะครับประมาณอ่าสักอ่าบ่ายสองบ่ายสามแล้วก็จะ
มันเสมอกันครับ
อันนี้มันนุนุนุ
ล่างเลย
ไปทำแปลงผัก ต่อนะฮะผมก็เตรียมต้นมะพร้าวมาที่จะมาปลูกต้นหนึ่งแล้วแหละนะ
อิฐบล็อกกับมันสิได้
เอฟ ซี อ่า
ไม่มันก็บ่เข้าตัวส่วนทาน
ปลูกตอนนี้ได้กินตอนไหน
เออก็จังว่า
ปลูกต้นนี้ก็ได้กินประมาณสองสามเดือน
เอาขุดล่องของหันละ
มะพร้าวอะไรมันจะไปเป็นเร็ว
ว่า
โอ้มาอ๋อเป็นปีนั่นน่ะ
มอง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 ตรงนี้มันค่อยบ่ได้อันยิ่ง
ปีสองปีเลยนะฮะ
โอ้
คุณคนรอขออะไรเนาะนะฮะอ่าขออะไรเนาะนะครับเนาะ
อิฐบล็อกมันต้องส้นข้านไปเลยนะ แล้วบัดนี้พวกเจ้าจะขุดล่องข้านอะไรข้างล่างกันเอาเศร้าเศร้า
คุณบุญส่งบอกว่าไปรับแม่ย้อยมาเล่นด้วยนะ
ขนทรายครับขนทราย โฟแมนโฟแมนฟังนะ
เอาเอาเสื้อเหลืองๆนะไปขนทรายผุนท้ายรถผุนน่ะเร็วๆผุนน่ะท้ายรถผุนน่ะ
คะไม่รู้ว่าแม่ย้อยทานข้าวกันหรือยังเนาะ เดี๋ยวให้แม่ย้อยพักผ่อนก่อนนะคะ ตอนนี้แดดแรงนะคะ กว่าจะลง
เอามาใส่นี่กระบะนี่เห็นบ่นี่
เหนื่อย
ดีแล้ว
เออ
เราไม่มา
นี่นะฮะ
ก่อนก่อนก่อน
คิดกลับมากกอกตอนไหนครับกลับมาสมุบ้านนี่แหละครับผมนะครับผม
อ้วนอ้วนสวัสดีพี่ปาล์มค่ะ
นะครับ
อ่านะฮะ
อ้าวอ้าวผู้ใดกินข้าวแล้วก็ไปพากันไปขนทรายแบกปูนเร็วๆอิดบ้องอิดบ้องกับพากันออกมาเร็วเร็ว
คุณจิรพงศ์เอฟซีพี่ภูช่วยดันดันหนึ่งพันไลค์ค่ะนะฮะคุณปาน่าลุง ลูกแมงแอปทิด ดีจังบอกแอป
ข้างนี่บ่
เอาเอาเอา
ทิดร้องเพลงหน่อยนะฮะ
พอ
คุณพัฒนาบางทีก็ลำหาอ่า
ไปอยู่ช่องใคร
แล้วเจ้า
ครับ
จะได้ยินแต่เสียงชิด
ก็เฮ็ดร่องข้านข้างล่างให้มัน
นะครับ
นะคะเนาะ
ข้านไง
นะฮะ คุณชัดชัยนะครับคุณอภัยสวัสดีครับนะฮะ
ข้างอีกบอกมาซื้อตัวนี้
เออ
แล้วต้องมาออกแล้ว
เออบอแมนหนูเอาอีบล็อกออกไปก่อนแล้วมึงก็
อืม
โอ้พี่โจเป็นคน
ขุดร่องอันเท
อ่า
ยิงเองเลย
ปูนนั่นน่ะ
จำไม่ละบอสเฮ็ดไว้
เออ แมนครับผมเพราะว่ามันคอยบริเฮ็ดผนังไว้เขาจะได้เสริมผนังแค่สามด้าน
อ่าติดแล้วนะฮะ วันนี้ราศีมันร้อนลูกต้องไปสี่ถึงห้าโมงเย็นนะแดดมันร้อนนะฮะ
ผนังเฮือนไปเลยนะ มันเป็นจังซัน
คุณแอป
ท่านดอกว่า
เปิ้ลนะฮะส่งดอกไม้มาคุณสวัส
ชีว่าขึ้นเลย
คุณธนชาสวัสดีค่ะคุณชัดชัย
ลูกชายแม่น้อยเสียงดัง
ก่อนครับสั่งงานก่อน
คุณ
อ้วน
อำไพคุณ
ได้แล้วค่ะ เสียงใครดัง
สังว่า
มันบ่เฮ็ดมันว่า
เสียงชิดปักแปรนะคะคุณกาญจนาสวัสดีค่ะ
คุณสังวานสวัสดีค่ะ
อันนี้เขาเรียกกี่มิลครับช่าง
แบบแบบ ไม่แอดชิดไม่แอดพูดเสียงเบาเบาจัง นะครับผม คอยญาติทราบเสียงรู้ ผู้จัดการชิดมาแล้วสวัสดีครับโฟร์แมนชิดมีใบอนุญาตคุมงานไหมโอ้ยผมมีแหละครับผมจะลงกับโฟร์แมนเพื่อนคอย
มาถามหาใบอนุญาตเลยนะ
จะมาถามหาใบอนุญาต
ขุดดินนี่มันจะมีใบอนุญาตบ่หรือตายเลย
นะครับผมอ้าวแม่น้อยลูกน้อย เออย่าง เออเป็นย่างเดียวเลย
มาเด้อมาขามขั้วเด้อ
อ่านะฮะ
ตามนั้นครับบริษัทให้ได้รอ
โอเคป่ะครับ
อ่านะฮะ
อ่ะประมาณนั้นแหละครับถูกต้อง
คุณแอปเปิลนะครับทัพภูจึงข้าวยางนะครับทานแล้วนะครับผมนะฮะคุณอำไพคุณฉัตรชัยสวัสดีค่ะคุณแพรวาสู้ๆนะคะอ่าสู้ๆนะครับผมนะฮะสู้ไปด้วยกันนะครับผมนะ
แก้วป่ะครับ อย่าลืมขึ้นเงินเดือนเด้อ ผมบอดี้เซฟนะครับผมบอดี้เซฟ
นะครับผมนะ เด็กงานนะครับพี่แอร์เฮ็ดงาน
คุณชัดชัยคุณธนชาสวัสดีค่ะคุณจีราพงษ์แพรวาสวัสดีค่ะคุณแอปเปิลคุณธนชาดีค่ะคุณธนชาคุณขมุกหัวใจพลังบวกนะฮะ
โทรศัพท์ อยู่รถกูนะไปขนมา นั่นละบ้านโทรศัพท์ไปพูดนะ ใช่มาก่อน
เขาก็ใส่ทรายกดโค้งเขานะ
คอยห้องหลายจุดวิ่ง
ก็มาทีละ
พูดนะครับพูดนะครับ
จะยาได้โฟแมนก่อนขึ้นละได้
จะลงแสบหมู
พูด อันใต้จุดท้ายรถชิปครับทั้งใต้ทั้งปูนนะครับผมมันมาความข่อยว่าได้หรอก
อ่านี่ครับผมก็
อะไรนะพี่แอนคุกคุกคะเนียนะไหม
ติด
แต่น้ำกันนะ
คุกคุกคะเนี่ย
แอมแปะแล้วครับแอมฝาแล้วนะฮะเนาะ
การเป็นยังยังเลยครับบวมอีกแล้วนะครับขอตัวไปอาบน้ำครับผมไม่ได้อยู่
แล้วก็ อะไรก็นะ
อ่า
อะไรก็ว่าใหม่
พี่หาไอ้แม่ชิดนะฮะ
โอเค
เต็มที่แอป
จำไม่ได้
คุณละไมน้องแพรวาสวัสดีจ้านะฮะ
เอฟซีข่อยนี่ต้องบอกให้แง่ หูตึงกันเบิดแล้ว
แล้วก็เตรียมมันยาวหมดได้ข่อยตอกหมดเลย ข่อยตอกก่อนตอกเอา
ชิดยายย่อยจะมาอีกกี่วันคาวาสันวารอน้องต้นอ้อปิดเทอมนะครับเดี๋ยวจะมาพร้อมกับน้องต้นอ้อนะครับเนาะ
บ่บ่บ่ เออขอเดียวกันเลย
นะ
พอยึดมันหมดแล้วนะ
ฝั่งนู้นพี่กัปตันก็ไปขนทรายแล้วนะคะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
นี่นะครับนี่นะครับ
ทุกคน
ขนทรายแล้วนะฮะ
ไม่เอาก้อนไปบัตร
พี่เก้าก็
อ่า
ยังไม่ได้กลับมาจาก
คุณเครื่องแต้วจินอิ่มกันแล้วละแมงครับจินอิ่มแล้วครับขนทรายแล้วนะฮะโอเค
เห็นบ่เห็นบ่ กับตันเฮ็ดแล้วพวกเจ้าเฮ็ดหยังอยู่ เอาว่างกล้องว่างกล้อง
อ่าฮะ
เห็นบ่นี่กัปตันมันมาเฮ็ดก้อนหมูเหรอเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่โอ้ยว่างกล้องเฝ้าเฮ็ดกันไปยังซอยกันคนละไม้คนละมือ
ห้องครัวหรือตัวบ้านนะครับตัวบ้านครับเอฟซี
ป่านนี้มันแล้วแล้ว
เพลงปวดหูเลยหนีมาเขาบ้านมาพี่ท่ามาพี่
ข่อยวิ่งข่อยแหกปากไร
เอามองคองอันนี้ได้สีนะ
ข่อยแหกปากไรข่อยวิ่ง
เอา ปาดของ
ป่าหัวเราะ ชอบชอบแบบนี้ครับ
คุณอำไพห้องครัวอ่าคุณวาน่าลุงลูกลูกแมงบอกเบอร์ลุงวังใหม่ให้ใหม่หน่อยลูกลูกแม่
มาพูดว่าพวกเจ้า เข้ากับต้องค่อยๆคัด
โทรไม่รู้ไปติดของใคร
สักถัง เจ้าเจ้า
ลุงวัง
เอาละครับอัน
เอาเบอร์มาใหม่
ใช่สักยี่สิบถังปูนลูกนึงครับผมบนเพื่อนเฮา
โอ้ย
อ่าฮะโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลงคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดไลค์
สิบห้าครับปูนสิบห้า
ด้วยนะครับอ่าฮะกด
ปูนหนึ่งลูก
ติดตามด้วยนะฮะแมงทับภู Channel ครับขอบคุณมากครับผม
ทรายสิบห้า